ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศค่ะ ทุกคนค่ะสองวันจ้ะสองวันเท่านั้นเอง แตะไป ห้าแสนวิวแล้วจ้ะทุกคนนะคะ แพรวาเชื่อเลยนะคะว่าภายในอาทิตย์หนึ่งนะหนึ่งอาทิตย์ต้องติด ต้องได้หนึ่งล้านแน่นอนนะ อันนี้ก็คือบริอาจคิดว่าขั้นต่ำนะทุกคนขั้นต่ำนะ เพราะว่าอันนี้คือสองวันเองนะทุกคนสองวันจะได้ห้าแสนแล้วนะคะ นี่ค่ะเพลงที่สร้างฝันสร้างกำลังใจแม่นบ่ทุกคนถือว่ามาแรงอยู่ใน อาใจของ เอฟ ซี นะทุกคนเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ให้การสนับสนุนมากๆเลยเนาะจังหวะกัดโจ๊ะๆนะคะ ก็คือได้เลยนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะคะ มาฟังนำกันนะ ว่าจะเป็นแนวไหนนะทุกคนม่วนซื่นโฮเซลแล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์นะทุกคนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชม ได้รับชมรับฟังนำกันจ้าก่อนที่จะไปเบิ่งไปชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสะหวันนะเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลินแฟนเอิ้นคำลา หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัวถิ่นแดนไทยเขาว่า วิไลงานสัวเงินสัว มีเพียงน้ำเสียงติดตัว สมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่ แต่แฟนแค่บ่น้อย คอยเว้าซอยเสีย เก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้
พี่น้องคะ เป็นจังไดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะม่วนซืนโฮเซลคักเนาะ สุดยอดพี่น้องนะคะม่วนซืนโฮเซลมักขนาดนะคะนี่ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่น้องนะคะคอมเมนต์ก็อยู่ที่ประมาณอันนั้นเนาะพี่น้องนะคะ คอมเมนต์ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นคอมเมนต์เนาะแล้วก็ อืมคนเบิ่งของเฮานะพี่น้องนะคะสองวันนะพี่น้องนะคะสองวันห้าแสนนะทุกคนจะเข้าห้าแสนแล้วค่ะทุกคน สุดยอด สุดยอดนะคะ พี่น้องนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ และก็โหผู้ติดตามนี่เนาะก็จะเข้าแบบอ่าก็จะ จะหลายนะนะทุกคนจะจะครบแสนแล้วนะทุกคนยังอีกประมาณ สองสามพันเนาะอ่ายังอีก สองพัน นิดๆนะพี่น้องนะคะอ่าก็จะครบพอดีแหละอืมดีใจนะคะ ทุกคนนะคะกับผลงานของเพื่อนเนาะในกองเชียร์นะทุกคนหรือว่ากองสนับสนุนนะคะเขาก็ต้องดีใจมากๆนะคะ ก็จะมีอ่า อ่าเพิ่นกับปักหมุดไว้นะคะ ทุกคนเนาะก็บอกว่าขอขอบคุณนะหลายๆนะคะอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ นะคะ พี่น้องนะคะกับดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็จะมีคอมเมนต์ไลน์นะคะ เสียงเป็นตัวตนของคำล่าเอาความเป็น อ่าความเป็นเป็นลาวผสมไทยสุดยอดมีเอกลักษณ์นะทุกคน มีความเป็นอ่าอ่า ความเป็นลาวแล้วก็ ความเป็นไทยมาผสมผสานกันแม่นบ่พี่น้องนะคะ มันก็เลยเกิดแบบว่าเออมันก็เป็นอีหยังที่แบบว่าอ่าสนุกดีม่วนซื่นโฮแซวดีนะคะ ทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่ว่าแปลกใหม่นะคะ ทุกคนแล้วก็ มันก็ถือว่าเป็นโอเคนะคะ อันนี้ก็คือจะ อ่าแพรว่าจะอ่านคอมเมนต์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ให้พี่พี่น้องอ่าฟังกันเนาะค่ะเป็นว่า สุดยอดนะคะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ล่าสุดเลยนะทุกคนเนาะคอมเมนต์ที่แบบใหม่ๆเลยนะยังยังไม่ถึงวันนะทุกคนเนาะกสิประมาณนี้นะคะอันนี้นี่คือคอมเมนต์ท่านนี้ประมาณเจ็ดชั่วโมงที่แล้วนะคะมันบอกว่า ขอบคุณน้องคำหลาขอบคุณเพชรลำเพลินที่สร้างผลงานดีๆมาให้ได้ชมนะทุกคนมาเฮ็ดให้คนบางคนนะทุกคนหรือว่าคนบางบางท่านเนาะที่อ่ามีความฝันนะทุกคนที่อยากจะมาสร้างความฝันจากถิ่นฐานบ้านเกิดของคนอื่นนะคะ ทุกคนหรือว่าจากบ้านนามาด้วยรักแม่นบ่ทุกคนก็คืออยากจะมาสร้างฝันนะทุกคนเนาะค่ะอยู่ในเมืองใหญ่เมืองศรีวิไลนะก็คือหอบ กับเพลงนี่มันก็มีความหมายเหมือนที่แพรว่าว่านะคะ ก็คือหอบฝันข้ามโขงนั่นเองจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ นั่นแหละเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าขอบคุณหลายๆเนาะที่มาสร้างอ่าผลงานดีๆนะทุกคนแล้วก็ความหมายดีๆแม่นบ่ให้อ่าอ่าแฟนเพลงหรือว่าอ่าอ่าแฟนเพลงสองฝั่งไทยลาวแม่นบ่พี่น้องนะคะ ได้ฟังและก็ได้สัมผัสในสิ่งที่รู้แบบมีอ่าใหม่ๆนั่นเองนะคะพี่น้องนะคะเพิ่นก็คอมเมนต์นี้มานะคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่านะคะต้องขอขอบคุณนะคะต้องขอขอบคุณคุณย่าสุภาพผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่บ้านสายจวดคุณแม่พรที่ให้โอกาสน้องคำหลานะคนได้อ่ารับน้องมานะทุกคนให้น้องมาฮ้องเพลงนะคะทุกคนอ่าให้น้องมาร้องเพลงให้ฟังเพราะมากครับอ่าก็คือให้มาฮ้องเพลงให้ฟังนะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็จริงๆนะถ้าบ่มีโอกาสณจุดจุดนี้แม่นบ่ทุกคนหรือว่าช่วงแรกที่เราได้เห็นแม่นบ่ก็คือน้องออดิชั่นแล้วบ่ผ่านนะทุกคนแม่นบ่และที่นี่ก็อ่านก็ด้วยความคิดเห็นของแพรว่านะแรกๆแพรว่าก็คือว่านั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่เลยแม่นบ่ทุกคนก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์อันคุณอ่าที่มีคุณค่ามากเลยนะทุกคนแม่นบ่คะจนกระทั่งนะคะวันต่อมาและคุณพ่อผู้ใหญ่กับคุณแม่พรนะคะทุกคนเนาะแล้วก็คุณย่าของเรานะทุกคนก็ให้โอกาสเนาะแล้วก็เลยมาคุยกันแล้วก็เลยให้น้องคำหลานะทุกคนได้มีถึงปัจจุบันนี้นะคะทุกคนเนาะก็ต้องดีใจหลายๆในฐานะที่เราเป็นคนลาวคือกันนะทุกคนดีใจนะคะก็ต้องขอขอบคุณเนาะในน้ำใจของคนไทยนะคะที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เห็นคุณงามความดีและว่าความมากระตือรือร้นความมุ่งมั่นนะคะของอีกผู้หญิงคนคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งนะทุกคนที่พักผากจากบ้านมาถิ่นฐานบ้านเกิดเพื่อที่จะมาตามหาความฝันนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันเนาะหาคอมเมนต์ท่านนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่านะคะ <coughs> คอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าอืมขอบคุณพลังบวกพลังเงียบทั้งหลายที่ซอยสนับสนุนอ่าน้องเกินคาดจริงๆนะทุกคนอันนี้ก็คือเนาะเป็นสิ่งที่เราดีใจเกินคาดจริงๆดีใจกับน้องคำหลาและทีมงานนะคะจะได้มีกำลังใจมากๆในการสร้างผลงานดีๆนะทุกคนและกะคำหลาจะได้มีอ่าความพัฒนานะทุกคนแม่นบอกความกล้าและก็ความแบบว่าอ่ากำลังใจที่ดีแม่นบอกพี่น้องนะคะที่เฮาจะฝึกฝนและก็อ่านำบทเพลงดีๆนะทุกคนบทเพลงเพราะๆไพเราะมาให้เฮาได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะนี่ก็คือเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคนทุกท่านแม่นบ่หลายๆคนนะคะทั้งทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแม่นบ่พี่น้องนะคะหรือว่าทั่วโลกเลยเพิ่นก็ให้กำลังใจมากหน้าล้นตานะพี่ทุกคนมากหน้าหลายตามากๆนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนาะทุกคนค่ะกันถือว่าดีมากๆนะพี่น้องนะคะก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อนะคะเพียงว่ากับบ่มีรายได้รายเสียนะทุกคนแต่ก็อยากจะคือเฮาอยากเฮารู้สึกแบบรู้สึกดีที่เฮาได้นำเสนอเรื่องราวดีๆแล้วก็พอได้อ่านคอมเมนต์นะก็มันรู้สึกแบบเออก็มีคอมเมนต์ที่ดีๆนะทุกคนมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามามันก็ เกิดพลังบวกเนาะก็เลยเป็นสิ่งที่ดีๆอยากจะมานำเสนอให้พ่อแม่บางคนบางท่านฟังนะคะ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าแพรวาอาจจะนำเสนอเรื่องเล่าหยังกะบ่ฮู้นะคะไร้สาระอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้ามีความถ้าแพรวาเฮ็ดให้มีความรู้สึกแบบนั้นนะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยนะแพรวาบอกเลยว่า ช่อง YouTube ของแพรวานะทุกคนบ่มีหยังตายตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วแต่อารมณ์คนเฮ็ดนะคะ ทุกคนแล้วแต่เวลาอันสะดวกแล้วแต่เวลาอันเหมาะสม เพราะว่าแพรวาต้องทำงานประจำนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องอ่าคิดคอนเทนต์แล้วก็ต้องหาอะไรที่แพรวาอยากจะทำคิดว่ามีอะไรบ้างอยากจะพูดอะไรก็พูดในสิ่งที่เราคิดว่าเออมันพูดได้โดยที่แบบว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเกินไปนะคะ ทุกคนเนาะแต่บางท่านที่บอกว่าเออแพรวาพูดแบบนี้แล้วอ่ามันไม่มีสาระหรือไม่มีประโยชน์ก็ถ้า เอฟ ซี คนนั้นนะคะ บางท่านที่คิดแบบนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ก็ไม่แพรวาก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของใครได้นะคะ ทุกคนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ค่ะรับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ